เที่ยว 2 วัน 1 คืน ที่จังหวัดสุพรรณบุรีและอยุธยา ก่อนออกเดินทางนะคะ เรานำน้องๆมาไหว้คุณยายละออและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ช่วยให้การเดินทางในครั้งนี้ผ่านไปอย่างราบรื่นและเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
สำหรับที่แรกนะครับผมก็จะเป็นวัดเขาทำเทียบของจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คน่าเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรี โดยไฮไลท์ของที่นี่คือพระพุทธรูปสลักหิน วิวทิวทัศน์ท่ามกลางความสวยงามของธรรมชาติ กับ unseen อุโมงค์ทะลุ เป็นอุโมงค์หินขนาดใหญ่ที่เจาะทะลุภูเขาทั้งลูก พระพุทธรูปนะครับผมจะเป็นหลวงพ่ออู่ทอง หรือพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการจะสักการะกราบไหว้ ทางวัดก็จะมีบริการรถไดกอล์ฟนะครับผมคอยไปรับไปส่งทุกท่าน ไม่ต้องกลัวว่าจะเหนื่อยเลยนะครับ เรามาพักยกกันสักหน่อยนะครับผมและเรามาทานข้าวกันที่นาเฮียชัยนะครับผมหรือศูนย์การเรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณ ชาวนาไทย ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะครับ ที่รวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจและองค์ความรู้ใหม่ๆ ในวิถีเกษตรกรที่ทรงคุณค่าให้ได้ศึกษาและเรียนรู้
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปต่อกันที่วัดป่าเลไลค่ะ ด้านในพระวิหารประดิษฐานองค์หลวงพ่อโต และด้านนอกนะคะ จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะ บ่ายๆแบบนี้นะคะ เราจะไปต่อกันที่คาเฟ่ค่ะ กาแฟเมืองเหนือ คาเฟ่ในสวนมะม่วง ราคาหลักร้อย แต่วิวหลักล้าน เป็นแลนด์มาร์คที่ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย ภายในร้านนะคะจะเป็นกึ่งลอยฟ้า ด้านล่างจะเป็นสวนมะม่วง มีหลากหลายมุมหลายโซนให้เลือกนั่ง และถ่ายรูปจึ้งๆได้ตามใจชอบเลยค่ะ และตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่หอคอยบรรหารแจ่มใสค่ะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองสุพรรณบุรี เป็นหอคอยแห่งแรกและสูงที่สุดในประเทศไทย บนหอคอยนะคะ ได้มีการติดตั้งกล้องไว้ส่องชมเมืองอีกด้วยค่ะ ถ้าจะพูดถึงที่ที่ของอร่อยเยอะในสุพรรณก็ต้องที่นี่เลยค่ะ เมืองเหนือมาร์เก็ตของกินเยอะมากๆเลย เริ่มต้นวันที่ 2 เราจะรับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมกันค่ะ เช้านี้เราจะไปกันที่อุทยานมังกรสวรรค์ค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีเลย ภายในบริเวณนี้นะคะ จะมีศาลเจ้าพ่อหลักเมือง พิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกร หมู่บ้านมังกรสวรรค์ และอุทยานพุทธบัญชาค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัดพระศรีสรรเพชญ์ค่ะ เป็นอดีตวัดหลวงประจำพระราชวังโบราณนะคะ จุดที่น่าสนใจนะคะ ก็จะมีเป็นเจดีย์ทรงลังกานะคะ ที่มีจำนวนทั้งหมด 3 องค์ วางเรียงยาวตลอดทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตก
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงตลาดน้ำอยุธยากันแล้วนะคะ ตลาดน้ำอยุธยาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ทั้งในด้านการแต่งกาย สถาปัตยกรรม และขนบธรรมเนียมประเพณี การละเล่น การแสดงพื้นบ้านของกินของใช้ในยุคเก่าอีกด้วยค่ะ รวมถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไทยๆที่เรียบง่าย โดยจะเปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะที่เราจะไปกันก็คือวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ถึงวัดนิเวศแล้วนะคะ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารนะคะ จะตั้งอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ มีสิ่งที่ถือเป็นจุดเด่นที่สุดของวัดแห่งนี้คือ พระอุโบสถของวัดที่ใช้สถาปัตยกรรมแบบโกธิก ทั้งภายในและภายนอกค่ะ แม้แต่กำแพงแก้วที่ตั้งหลักเสมาก็ยังใช้ลวดลายแบบตะวันตก วัดนิเวศอยู่ใกล้พระราชวังบางปะอินอีกด้วย เนื่องจากวัดนิเวศตั้งอยู่บนเกาะนะคะ วิธีการเดินทางจึงเป็นการนั่งกระเช้าข้ามไปค่ะ โดยกระเช้านะคะสามารถนั่งได้ประมาณ 6-8 คนนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีก็จะถึงวัดค่ะ ไปกันเลย
น้องๆข้างหลังอะค่ะ
เบื้องหลังครับผม
อันนั้นจบนะเนี่ยไม่ต้องลำบาก
ไม่นั่งไง